ครับวันนี้ก็พามาดูรถ Jazz GE นะครับติดตั้งตัวโช้คสตรัท Profender drift นะครับคือลูกค้าได้รถมือ 2 มาเป็นรถมือ 2 ที่จัดทรงมาแล้วเป็นโช้คเดิมไปทำ strut feeling ช่วงความเร็วต่ำค่อนข้างที่จะกระด้าง แล้วก็กระแทกพวกรอยต่อ แล้วก็ขับความเร็วสูงค่อนข้างโยนย้วยไม่ค่อยเกาะถนนไม่ค่อยมั่นใจนะครับก็เลยมาปรึกษาว่าในงบไม่เกิน 20,000 บาท ตอนนี้อยากได้โช้คที่ feeling นุ่มนวลเก็บรอยต่อดีขับความเร็วสูงดีตัวไหนดีนะครับก็เลยแนะนำเป็น Profender drift ที่ผมลองมาหลาย ๆ คันที่ติดตั้งไป ถือว่าเป็นโช้คที่ให้ความนุ่มนวลในความเร็วต่ำเก็บรอยต่อได้ค่อนข้างเนียนนะครับให้ความนุ่มนวลได้ค่อนข้างดี แล้วก็ขับความเร็วสูงตัวรถนิ่งขึ้นคงตัวน้อยลง แล้วก็สามารถปรับเซตค่าความหนืดตามการใช้งานได้นะครับผมพามาดูตัวชิ้นงานว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับตามมาดูนะครับตัวนี้ก็เป็นโช้คสตรัทปรับเกลียว ซึ่งสามารถปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกที่จุดนี้โดยที่ไม่เสียค่าเคสปริงแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับค่าความหนืดได้ทั้งหมด 16 ระดับนะครับผมเป็นสปริงทรงถังเบียร์ลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังเลยทำให้ช่วงความเร็วต่ำเขาเก็บรอยต่อต่างๆได้ค่อนข้างนุ่มนวลไม่แข็งกระด้างนะครับแล้วก็ส่วนความเร็วสูงตัวโช้คเขาได้ตัวกระบอกค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร แต่อาจจะไม่ได้สู้ตัว Profender ตัว Z นะครับที่เป็นรุ่นพี่เขาแต่ช่วงความเร็วสูงเขาทำได้ค่อนข้างดีครับเกาะถนนดีเข้าโค้งเปลี่ยนเลนค่อนข้างที่จะมั่นใจ ที่ผมลองมาหลาย ๆ รุ่นถือว่าเป็นโช้คที่ ให้ความเนียนค่อนข้างดีในช่วงความเร็วต่ำความเร็วสูงก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างคงตัวน้อย ให้ตัวรถนิ่งครับน่าสนใจในงบไม่เกิน 20,000 บาทตัวนี้ถือว่าน่าเล่นที่สุดในณชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูขั้นตอนการติดตั้ง แล้วก็อาจจะให้ดูทรงรถหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วว่าจัดทรงได้สวยประมาณไหน วันนี้ก็ตามไปดูกันนะครับ ครับหลังจากติดตั้งตัวโช้ค Profender drift นะครับในรถ Jazz GE นะครับก็พามาดูทรงรถว่าตัว Profender drift สามารถจัดทรงได้หล่อประมาณไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสุดสเปคของทางบริษัทนะครับเป็นโหลด 2 นิ้วนะครับก็ยางขนาด 195 50 15 นะครับก็อยู่ความสูงข้างหน้าอยู่ประมาณ 52 52 ครึ่งครับข้างหลัง 53 นะครับลูกค้าก็คือเน้นทรงที่เตี้ยกำลังสวยเน้นใช้งานสบายแล้วก็ไม่อยากให้ช่วงล่างกระด้างนะครับคือการที่โหลดมากต่ำกว่านี้ทำได้แต่จะผิดสเปคค่าโรงงานทำให้ช่วงปีกนกข้างล่างไม่มีจังหวะยืดยุบถ้าเกิดอยู่ในสเปคของค่าโรงงานคือโหลด 2 นิ้ว ไม่ต่ำไปกว่านี้ทำให้ช่วงล่างมีจังหวะยืดยุบได้ดีทำให้รถนะครับ feeling ของโช้คได้ feeling ที่ยังโอเคยังได้ความนุ่มนวลได้ดีอยู่นะครับเพราะว่ามีช่วงยืดยุบของทางปีกนกล่างแล้วก็ตัวโช้คนะครับถ้าเกิดต่ำกว่านี้ทางโรงงานก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าตัว feeling โช้คก็จะไม่ได้คุณภาพที่ดีทำให้ผิดสเปคทำให้โช้คเสื่อมสภาพเร็วนะครับ ถ้าเกิดอยู่ใน step ใช้งานไม่ได้เตี้ยมาก Profender drift ก็สามารถทำทรงได้อยู่หล่อประมาณนี้นะครับเน้นใช้งานสบายแล้วก็ feeling โช้คดีนะครับเพราะว่าโหลดไม่ได้เยอะมากทรงกำลังสวยครับเหมาะกับการใช้งานสบายๆแล้วก็ feeling ให้ความนุ่มนวลนุ่มหนึบได้ดีในการใช้ความเร็วแล้วก็การใช้งานทั่วไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับโช้คในงบไม่เกิน 20,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นโปรโมชั่นณตอนนี้อยู่นะครับอยู่ 29,700 นะครับ เป็นสเปคตรงรุ่นของ Jazz GE นะครับ ตัวนี้ถือว่าผมติดตั้งในรถหลาย ๆ รุ่นให้ความนุ่มนวลได้ค่อนข้างดี โช้คไม่แข็งกระด้าง ให้ความหนึบเกาะถนน ขับขี่มั่นใจปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ในช่วงการใช้ความเร็ว การเดินทางไกลทำให้เรา control รถได้ง่ายขึ้นนะครับผมประมาณนี้ วันนี้ร้าน Street racing shop ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมบอย Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ